ขณะนี้นะครับหลังจากที่เราได้เข้าศูนย์เช็คระยะที่ ห้าพัน กิโลนะครับ ช่างได้ทำการ ลงโปรแกรมเรื่องการชาร์จให้ใหม่แล้วก็ ฝากอัพ โอ ที เอ ให้ด้วยนะครับ เราก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเพราะว่าได้ยินและก็ได้เห็นมาว่าบางท่าน มีปัญหาหลังจากเข้าไปลงโปรแกรมใหม่แล้ว กลับมาชาร์จด้วย ดี ซี ไม่ได้ครับผมก็เลยไม่มั่นใจก็เลยหลังจากออกจากศูนย์ หลังจากลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็เลย ผ่าน ปั๊มบางจากครับมีที่จุดชาร์จ พี เอ อยู่นะครับ ก็เลยมาทดลอง ช่างแนะนำว่านะครับครั้งแรกหลังจากที่เรา ไปลงโปรแกรมมาใหม่แล้วครับให้ตอนชาร์จครั้งแรก ให้สตาร์ทเครื่องไว้ก่อนแล้วก็ ถึงค่อยครั้งต่อไปสามารถดับเครื่องชาร์จได้ผมก็เลย ทำตามช่างบอกนะครับตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ทดลองชาร์จดู ผลปรากฏว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติกำลังชาร์จอยู่ นี่ครับตอนนี้เข้ามา นั่งรอในรถแล้ว ปั๊มบางจากนะครับ พัทยา ขณะนี้นะครับเราชาร์จ จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะพอแล้วนะครับเพราะว่าเรามาแค่ทดลองชาร์จเฉยๆเดี๋ยวเราจะไปทดลองชาร์จที่สถานีของอิเล็ก ซึ่งอยู่ตรงบริเวณโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับไปทดลองดูว่า ยังจะชาร์จได้ตามปกติไหม เดี๋ยวเราพอแค่นี้นะครับ ขณะนี้เรามาถึงแล้วนะครับกรุงเทพพัทยานะครับโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา จะมีสถานีชาร์จของอิเล็กนะครับไปแก็บ เราจะมาลองชาร์จครั้งแรกเลยนะครับ เราลองดูว่าเราจะใช้งานได้ปกติไหม นี่นะครับมีหัวชาร์จอยู่เดี๋ยวเราจะลอง ทดลองชาร์จดูนะครับ สำหรับตู้ Elect by EGAT นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้เรากำลังทดลองชาร์จอยู่ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับ สถานี Elect by EGAT ชาร์จได้ตามปกติครับ ตอนนี้เราก็มานั่งในรถเปิดแอร์ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ หลังจากที่เราเข้าไปลงโปรแกรมใหม่ที่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาสถานีของ พี ที ที Station นะครับ อี วี Station ทดลอง ขณะนี้ก็เดี๋ยวทดลองของ Elect สักพักหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ